เจริญพรสำหรับญาติโยมทุกคน ในวันนี้วันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2567 เป็นวันปีใหม่หรือ 2024 พระครูจะบรรยายต่อคลิปที่ผ่านมา เมื่ออิทธิลิงและปุงคลิง มีลูกเพิ่มขึ้นมาหลายคน จิตใจและกิริยามารยาทของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน แต่ละคนล้วนแต่ขาดศีล ไม่มีข้อห้ามของศีลมายึดเหนี่ยวจิตใจ และขาดหลักธรรม และขาดหลักของธรรมด้วย เมื่อขาดหลักของศีลและขาดหลักของธรรมแล้ว การทะเลาะวิวาทและทำร้ายกันจึงเกิดมีขึ้นทุกวัน เรื่องเหล่านี้จึงเดือดร้อนถึงพระอินทร์ จากนั้นมาพระอินทร์จึงได้ไปอาราธนานิมนต์อัญเชิญปู่ฤาษีตาไฟให้ลงมาโปรดลูกหลานของอิทธิลิงและปุงคลิง ปู่ฤาษีตาไฟจึงรับคำอาราธนาอัญเชิญจากพระอินทร์ว่าจะมาช่วย เมื่อปู่ฤาษีตาไฟมาถึงแผ่นดินและสถานที่อยู่ของอิทธิลิงและปุงคลิง ปู่ฤาษีตาไฟจึงนั่งสมาธิลืมตาขึ้น มองไปทางลูกหลานของอิทธิลิงและปุงคลิงที่กำลังทะเลาะวิวาทกันอยู่ ไฟจึงลุกไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่าน ทุกคนกลัวจนตัวสั่น จากนั้นมาทุกคนจึงยอมรับสารภาพผิดต่อปู่ฤาษีตาไฟ เมื่อทุกคนยอมและรับสารภาพผิดปฏิญาณตนต่อไปจะไม่ทำร้ายกันอีกแล้ว จะปฏิบัติธรรมตามปู่ฤาษีตาไฟทุกประการ เมื่อทุกคนรับสารภาพผิดและยินยอมทุกอย่างแล้ว จากนั้นปู่ฤาษีตาไฟ จึงเอาน้ำเต้าแก้ว ลดลาดลงที่กองเถ้าถ่าน ทุกคนจึงฟื้นคืนชีพกลับมา ต่อมาปู่ฤาษีตาไฟ จึงเอาศีลห้าให้ทุกคนได้ปฏิบัติรักษากัน และเรียนเอาของธรรมจากปู่ฤาษีได้นำมาปฏิบัติ หลังจากปู่ฤาษีได้ถ่ายทอดศีลและธรรมให้จึงเกิดมีดวงตามองเห็นธรรม และมีพระอรหันต์เกิดขึ้น ลูกหลานของอิทธิลิงและปุงคลิง จึงตั้งมั่นอยู่ในศีล ไม่ได้ทำร้ายและทะเลาะวิวาทกันเช่นเดิม ผู้ให้กำเนิดมีศีลและมีธรรม เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกก็คือปู่ฤาษีตาไฟนั่นเอง หลังจากปู่ฤาษีตาไฟได้ถ่ายทอดศีลและธรรมให้ลูกหลานของอิทธิลิงและปุงคลิง จนเชี่ยวชาญและชำนาญทุกอย่าง และมีดวงตามองเห็นธรรม หรือจบเป็นพระอรหันต์ จากนั้นมาปู่ฤาษีตาไฟ จึงกลับขึ้นไปอยู่ณบนสวรรค์เช่นเดิม ต่อมาแผ่นดินที่อิทธิลิงและปุงคลิงได้อาศัยอยู่ ก็ได้เพิ่มความหนาขึ้นเรื่อยๆ จนกลับกลายมาเป็นภูเขา มีหินและมีถ้ำเกิดขึ้น ทั้งๆที่เป็นน้ำทะเลหรือน้ำมหาสมุทรมาก่อน ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปลาใหญ่ ปลาทั้งหลายจำนวนนี้เกิดขึ้นมาก่อนมนุษย์เราเสียอีก เกิดมาพร้อมกับน้ำมหาสมุทรนั่นเอง ปลาทั้งหลายเหล่านี้เมื่อหมดอายุขัย ก็จะตายกองกันที่พื้นโลกของเรา น้ำมันปลาเหล่านี้มีจำนวนมหาศาล น้ำมันที่ว่านี้ก็คือน้ำมันของปลาใหญ่นั่นเอง ที่มนุษย์คนเราขุดเจาะและนำมาเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง เติมรถนั่นเอง ส่วนแก๊ส ที่มีอยู่ในพื้นโลกของเรา ก็เกิดจากซากสัตว์ ซากพืช ซากมนุษย์เราที่ทับถมกัน จึงเกิดมีกรดมีแก๊สขึ้น ที่เราได้นำมาใช้เติมรถ และนำมาทำเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง หุงต้มในขณะนี้ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของบรรพบุรุษเราได้ทิ้งเอาไว้ให้เราทั้งนั้น อิทธิลิงและปุงคลิง พร้อมทั้งลูกหลาน เมื่อมีการเกิดขึ้น การดับสลายก็ตามมา ลูกหลานของอิทธิลิงและปุงคลิง เมื่อมีจำนวนประชากรเยอะขึ้น ทุกคนได้แยกย้ายออกจากกันไปตั้งถิ่นฐานอยู่ที่อื่น ซึ่งห่างไกลกันออกไปเรื่อยๆ ลูกแต่ละคนสีกายก็ไม่เหมือนกัน คนหนึ่งผิวดำ อีกคนหนึ่งผิวขาว ต่อมานานเข้าจึงแยกออกมาเป็นคนละเผ่า ส่วนศีลและธรรมของปู่ฤาษีตาไฟ ก็ได้ถ่ายทอดกันมาทุกรุ่น ทุกยุคทุกสมัย ไม่รู้ว่ากี่ล้านปีมาแล้ว จนมาถึงยุคพุทธกาลที่เราเคารพนับถือพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าในปัจจุบัน เราต้องพิจารณาดูที่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเรา หรืออยู่ต่างประเทศก็ดี แม้จะนับถือศาสนาอะไร เราก็เป็นสายเลือดเดียวกัน บรรพบุรุษสายเลือดของเรา ต้นกำเนิดก็คืออิทธิลิงและปุงคลิงนั่นเอง สายปฏิบัติในทางธรรมของเรา ต้นกำเนิดก็มาจากปู่ฤาษีตาไฟ พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบัน การเรียนรู้ในพระศาสนาในปัจจุบันที่นำมาเผยแผ่สอนกัน สอนผิดเพี้ยนจากหลักของธรรมบ้าง และสอนถูกกับหลักของธรรมบ้าง จึงเป็นช่องว่างให้พระศาสนามีความอ่อนแอเกิดขึ้นมาก สำหรับพระครูที่ได้ศึกษามาในทางปฏิบัติอันแท้จริง ความละเอียดในธรรมนั้นมากจริงๆ ในคลิปต่อไปพระครูจะได้นำเอาหลักการประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้ที่รักษาศีลสูงมาบรรยาย การปฏิบัติเราจะทำเช่นไรบ้าง จึงจะถูกกับองค์พระธรรม พระครูจะขอยุติคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนจะไปคุณโยมอย่าลืมกดทำบุญ กับพระผู้ทำความเพียรด้วย เราอย่าทิ้งพระผู้ปฏิบัติทำความเพียร พระที่ปฏิบัติทำความเพียรเท่านั้น ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรมได้ในชาตินี้ พระที่ไม่ได้ทำความเพียร เราก็อย่าทิ้งเขา เขาคือลูกหลานของเรา ต่อไปในอนาคตเขาก็จะเป็นผู้ดีได้เช่นกัน ก่อนจากกันกดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วย กดกระดิ่งติดตามให้ด้วย ขอเจริญพร